Mambo Mambo Mambo
มนุษย์ทิ้งพวกเราไปแล้ว เราเตรียมของมาดีมาก <laughs> ดีมากมาก ผมจะเรียกว่ายางูฮะจริงๆมันคือแบบอ่าออยน้ำมันงู แต่ผมจะเรียกว่ายางูแล้วกัน เพราะว่าเป็นขวด <laughs> งูดีไม่ใช่หรอก
โอเคมา ได้เวลาเมาละ
ล่อไปสามขวด หนึ่ง สอง สาม สี่ เร็วได้แค่ดีแฮะ แต่ก็ได้อยู่ <laughs>
แต่มันก็ยังช้าอยู่
ฮะเอ้ยโจรโจรโจร
แต่มันก็ยังช้าอยู่นะ
เอออย่าอย่าอย่า โอเค
เกือบไปแล้วไหมล่ะแม่
มาขี่กันเองได้ไหม ไปไหน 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 เฮ้ย <laughs> เฮ้ย ขี่ม้ากันเองได้ <laughs> นี่เราม้าสายพันธุ์อะไรเนี่ย ขี่กันเองได้
ทำไมอ่ะมันแปลกเหรอ
<laughs> อ่า ใช่ มันแปลก
อ่าก็นะไม่คุ้นเคยก็เงียเนาะ
โอเค รีทิสรีทิสรีทิสก่อน
อะไรเนี่ย
แต่ไม่มีอะไรจำเป็นเลยแฮะ คือถ้าหากมีจริงคือเราสามารถเก็บพวกแบบซากซอมบี้เอาไปแบบยังไงอ่ะเออใช้เป็นเชื้อเพลิงได้ แต่ในคราวนี้ฮะ เราไม่มีรถไฟ และเราไม่จำเป็นต้องใช้เชื้อเพลิง
ก็นะเราคือม้าเนาะ
อุ้ย อุ้ย ผมเห็นนะเฮ้ย เลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงได้เลี่ยงได้ คือเราควรจะมีคบเพลิงนะ ว่าไหม ไม่เป็นไร ตอนนี้คือเราเด็กคือแบบเร็วกว่าซอมบี้ฮะ เชื่อดิ ซอมบี้อะตามเราไม่ทันหรอก น่าจะได้อยู่ฮะ มั้ง
อะไรเนี่ยไม่กล้าสาบานหรือไงอ่ะ
อุ้ย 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 มันตามติดแล้วว่ะ
ได้แย่ละ
จะตามทันไหมอ่ะ ถ้ามันตามทันนี่เฮนะ โอ้โห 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 มันตีขนาดนี้มันตามทันฮะ โอเค เราเจอเมืองแรกแล้ว
ไปที่สุด ห้า
เอ้ย กรอก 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 เก็บปะ ลูกโม่ทหารเรือ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นม้าใช่ไหม แต่ว่าม้ายังเร็วกว่า
ฮะเดี๋ยวละเธอน่าจะขี่ม้าเหรอ
ใช่ ใช่ฮะ ในขณะที่เราเป็นม้า เราขี่ม้า <laughs> ทำอะไรเนี่ย รู้สึกว่าเป็นม้านี่มันทำอะไรไม่ได้แฮะดูเว้ยแต่ตัวนั้นอะไอตัวนั้นทำได้แน่ รีบจัดการไปก่อนอุ้ย
Faster than reloading.
โอเคลองแคท ยิงเสียปืนอ่าตัวนี้ต้องยิงแขน โอเคยิงขา โอเค เรียบร้อย คือแบบตัวเราอะเร็วจริงฮะแต่ขี่ม้าแบบม้าจริงๆอะเร็วกว่า
ก็นะนั่นม้าแท้อะเนาะตัวแล้วที่แบบม้าปลอมอ่ะนั่นแหละเนาะม้าปลอม
เฮ้ยเดี๋ยวคือเราเป็นม้าม้ามันควรจะเป็นมิตรกับเราปะม้าไม่ควรจะหนีเรานะ เออม้า หวัดดีเพื่อนม้าเป็นไงบ้างเพื่อนม้าเราเป็นม้าเหมือนกันพวกจะหนีทำไมอ่ะ เพื่อนม้าหวัดดีเอาหนีทำไมอ่ะ
ม้าปลอมอ่ะเนาะ
โอเคไปต่อดีกว่า โอเค ไอสิ่งแรกที่เราควรหาฮะคือฟาร์ม ใช่ฟาร์มมาแหละเพราะว่าเราต้องใช้ฟาร์มในการแบบเป็นไอ้นั่นอะอะไรนะ เอ่อเป็นเกวียนเอ่อ คนละข้างไหนวะข้างนี้ข้างนี้ เออแฮะเอานี่ไปด้วยตะเกียงโอเคเราจะได้มองเห็นในที่มืดแล้วฮะ <laughs> ไอ้พวกเอารอพวกนี้มันพกยูนิคอร์นมาด้วย หมาขี่ป่าละดีนะคือมีม้าอยู่สามารถขี่ม้าได้ ไม่งั้นนี่มันคงเร็วกว่าเราแล้ว <laughs> บ้านอะไรอะตามปะ เย่ เย่ ดักหน้ากูเลยเว้ยเออแต่ก็ดีแฮะคือแบบเวลาแบบเล่นโหมดม้าคือม้าไม่รู้หรอกว่าไอ้นั่นคืออะไรคืออะไร และคือเพลงไม่โผล่มาไง <laughs> และพวกหมาเกย์ก็วิ่งติด <laughs> โอ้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  เราก็แบบตีเสียงแบบเสียงจะแบบโรโรโรเสียงหมาคลางฮะ
อะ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 ไรเนี่ยฮะ
มันควรจะมีดิมันควรจะมีอ่ะนี่ไง นี่คือ House Case คือเอาจริงนะเราสามารถทำกับเราได้ฮะแต่ขี้เกียจ เราขี้เกียจ เวลามีของอะไรใช่ไหมแล้วก็แปะเลยเรียบร้อยฮะ ไม่จำเป็นต้องถือไปอย่างเดียวแล้วเราสามารถแบบ เรียบร้อยฮะ และเราก็สามารถใช้ขี่ม้า <laughs> ขี่ม้าเพื่อ นั่นแหละ นี่ สุดท้ายแล้ว เรามาจบเรื่องราวของเรากันดีกว่า ไอ้นี่